ขาดขาดเกินเกินเปาะเปาะบางๆแปลว่าคุณนั้นสุขภาพไม่แข็งแรงหน้า15ค่ะ นะแปลว่าคุณสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเราเติมให้ไหมคะเส้นชีวิตถ้าคนสุขภาพไม่แข็งแรง
เติมให้ติดกัน
เฮ้ย เติมได้ด้วยเหรอ
ให้ติดกันเหรอคะไม่ได้
ไม่เติม
ไม่เติมอ๋อ
ขาดไลท์หนึ่งนะเงี้ย
ค่ะ
นะคะทำไมครูไม่ให้ยุ่ง3เส้นหลัก
อืมห้ามเส้นสามเส้น
นะ 3เส้นหลักนะคะ
ห้ามยุ่งสามเส้นหลัก
เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ เพราะอะไร มีคน ห้ามหัวใจคุณคุณโกรธไหมคะ ห้ามความคิดคุณโกรธไหมคะ
อ๋อ
เขาขังคุณไว้ที่บ้านคุณโกรธไหมคะ พ่อแม่ขังเด็กฆ่าตัวตายไหม ฆ่าตัวตายพ่อแม่ไม่ให้รักคนนี้ฆ่าตัวตายไหมคะฆ่าตัวตายนะคะนี่คือเรื่องใหญ่ของเขามันเป็นเรื่องที่ติดตัวเขามานะคะ เราไม่แก้
ค่ะ
เพราะเราไม่ยุ่งบางคนบอกว่าทำไมดูหมอดูแล้วชีวิตยิ่งลำบาก
อืม
เฮ้ยนี่ดูมา 6-7 เดือนชีวิตกูดีขึ้นเยอะเลย
อืม
<laughs> นะคะเพราะอะไรคะเพราะเราได้คะแนนบุญ
ห้ามยุ่งสามเส้น
นะคะที่เราบอกเขาในเรื่องจริง เมื่อไหร่ที่คุณน่ะดูให้เขาผิดผิดพลาดพลาดคุณได้คะแนนกรรม
อืม อ๋อได้เหมือนกัน
ยิ่งดูแล้วยิ่งจนให้คิดกลับไปใหม่ว่าไปเรียนรู้ใหม่จ้ะ นะคะ
อืม
ทำไมสินแสดังๆที่เขารวยอ่ะ แต่จริงๆหมอดูมีรวยไม่กี่คนนะในประเทศอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะคะ เพราะเขาทำเรื่องที่ถูกต้อง
อืม
แล้วทำไมเป็นหมอดูทำไมยิ่งยากจนยิ่งลำบากยิ่งข้นแค้น เพราะอะไรคะ เขาอาจจะคิดว่าไม่ผิด
อืม
เพราะเขาคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเขาอย่างนั้นเขาเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนเพื่อนสนิท ที่ยุยงเราอะไรก็ได้ที่เราเชื่อหมดเคยมีเพื่อนสนิทยุยงไหม
เคย
<laughs> เชื่อมันไหมเชื่อเพราะเราไว้ใจมันที่สุดแล้วถูกไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่มีนะคะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ของดีจำไว้นะคะใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไปเชื่อว่ามันดีนะคะเอกก็มี ให้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความรักโลภโกรธหลง มากกว่ามนุษย์ เห็นไหมพระแม่อุมาโกรธพระศิวะกระทืบไหมคะ
ใช่
ถูกไหมคะพระศิวะโกรธเด็กแค่นั้นปาดคอไหมคะ
ได้
รุนแรงไหมคะ
ใช่
นะคะ ถ้าเราให้เขามาครอบงำเรา นะคะเราจะไม่ใช่คนปกติ เอสอนเสมอว่าทุกคนต้องเป็นคนอะไร คนพิเศษแบบคนธรรมดา นะคะคุณอยากพิเศษแบบพิเศษไหมคะ จนไม่เหลือครอบครัวเลย มีคนมากราบมาไหว้คุณ
ไม่
แล้วคุณรู้สึกศักดิ์สิทธิ์มากผัวคุณตัวเล็กนิดเดียวเลย นะคะอันนี้เอกเกิดจากครอบครัวที่เป็นพ่อแม่เป็นหมอดูมาก่อน แม่เอ๋อะโหแต่งยนต์เต็มยศเลย มีคนมากราบไหว้วันเป็นร้อย นะคะป้าตัวเล็กไหมคะ
เล็ก
ตัวเล็กนะคะแม่เอาเงินไปทำบุญทั้งหมดนะคะไม่ได้มาช่วยเหลือครอบครัวเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเงินพวกนี้ใช้ไม่ได้
อืม
ถูกไหมคะแต่เอถามพวกคุณว่าวันนี้คุณมาเรียนอ่ะ คุณจะเอาไปทำบุญไหม
ทำ
ทำได้จ้ะแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
ดูดวงจะดูเท่าไหร่
ถ้าหนูเปิดดวงค่ะ999
999ทำบุญสัก9 บาท 10 บาทก็พอ ถูกไหม ที่เหลือให้ลูกให้ผัวกิน เพราะอะไรอาชีพนี้ลูกผัวจะไม่ให้ทำ อ่ะนักเรียนบอกว่าหนูไม่หวังเรื่องเงิน ถ้าเงิน999มึงไม่หวังให้ลูกไปดิ วันนี้มึงให้ผัวไปดิ แล้วลูกผัวรู้สึกยังไงคะวันที่มีคนเข้ามาที่ร้านเรา มาที่บ้านเราหาแม่ วิ่งไปรับเลยไหมหน้าประตู ถอดรองเท้า ถูกไหมวันนี้ได้เงินแล้วถูกไหมคะแต่ถ้าแม่เอาเงินไปทำบุญทั้งหมดลูกผัวทำหน้าไงคะ
ไม่ ไม่ใจ
มาทำไมกันวะไอ้พวกนี้ อยากได้อารมณ์แบบนั้นไหมคะ
ไม่
คุณสุขอยู่คนเดียวคนข้างๆทุกหมดเลย เอาไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอานะคะ